วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเจลาติน ขาวสำหรับผสมสี เพื่อทำเป็นไส้เจลาตินใสอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนผสมง่ายๆที่จะใช้วันนี้ก็มี นมสด ใช้แบบนมเต็มรูปแบบ คือถ้าภาษาอังกฤษก็คือนม whole milk หรือ full cream milk น้ำตาลไอซิ่ง น้ำเย็น เจลาติน ผง วิธีทำก็คือ โรยเจลาตินใส่ในน้ำเย็นแล้วก็พักไว้ ให้อยู่ตัว ระหว่างรอเจลาติน เราก็ผสมนำนมสดใส่น้ำตาลลงไป คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็ยกตั้งไฟ เพื่ออุ่นนมให้ร้อน วันนี้เราใช้ไมโครเวฟทำก็เอาเข้าไมโครเวฟ ของเราใช้ไมโครเวฟประมาณ 1-2 นาที พอให้นมร้อนแต่อย่าให้เดือด เสร็จแล้วก็เอาเจลาติน ซึ่งเราพักไว้ นี่มันจะแข็งตัวอย่างนี้ จับเป็นก้อน ใส่ลงไปในนมร้อน แล้วก็คน คนจนละลายเข้ากันดี หากเจลาตินของใครไม่ละลายดีก็นำเข้าไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่ง หากใครจะใส่กลิ่น ก็ใส่ไปตอนนี้ เสร็จแล้วก็แบ่งใส่ถ้วย แล้วก็ใส่สีตามชอบ เมื่อผสมสีแล้วเอาไปทำเป็นดอกไม้ในเจลาตินใส เราก็จะได้ดอกไม้แบบนี้ สังเกตดูเส้นสีจะทึบกว่า จะมีความทึบ อันนี้เราผสมสีอ่อน แต่ถ้าใครทำสีเข้มก็อาจจะเห็นชัดกว่านี้ ออกจากพิมพ์แล้วจะได้เห็นสีชัดๆ อันนี้กลีบดอก สีชมพู ใช้ส่วนผสมที่ใช้ไอซิ่งทำ เส้นสีจะมีความทึบไม่ใส แบบนี้ การทำเจลาตินขาวอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้เครื่อง ประกอบดังนี้ นมสด ใช้นมแบบไขมันเต็มรูปแบบ น้ำเย็น น้ำตาลทราย ผงเจลาติน และก็วุ้นผง วิธีทำก็คือ โรยผงเจลาตินใส่ไปในน้ำเย็น แล้วก็พักไว้เพื่อให้อิ่มตัว เทนมใส่หม้อ แล้วก็โรยผงวุ้นใส่ลงไป แล้วก็พักสัก 5 นาทีเพื่อให้วุ้น ละลาย พักเสร็จแล้วก็ยกหม้อวุ้นตั้งไฟ คนไปจนร้อน วุ้นละลายดี เมื่อนมเริ่มเดือดวุ้นละลายดีแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ คนต่อ ไปจนน้ำตาลทรายละลายดี น้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่เจลาตินที่เตรียมไว้ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน แล้วก็ปิดไฟ ใครต้องการใส่กลิ่นก็ใส่ลงไปตอนนี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน เจลาตินละลายดีแล้ว ก็แบ่งใส่ถ้วย แล้วก็ใส่สีลงไปตามชอบ ตัวอย่างนี้เราจะใส่สีน้ำเงิน คนๆให้สีเข้ากัน ใส่มากใส่น้อยชอบสีเข้มแค่ไหนก็ทำไปตามชอบ ส่วนอันนี้เป็น เจลาตินขาวที่เราใช้ เจลาตินผสมผงวุ้นทำ เมื่อผสมสีแล้วทำออกมาก็จะได้แบบนี้ เส้นสีจะมีความเข้ม ทึบ แต่มีข้อเสียของการใช้วุ้นคือมันจะแข็งตัวเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้สูตรนี้ทำจะต้องทำแบบเร็ว แล้วก็คอยอุ่นเจลาตินสีที่ใช้นี้ให้ร้อนตลอดเวลา นี่มาเปรียบเทียบให้ดูสีฟ้าก็คือ เจลาตินขาวทำแบบใช้วุ้น ผสมเจลาติน ส่วนสีชมพูคือใช้เจลาติน แล้วก็ใช้น้ำตาลไอซิ่ง สองวิธีนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เผื่อใครจะลองทำก็เลือกทำตามชอบ จบการสาธิตในวันนี้แค่นี้ วันนี้เอาไทเทเนียมไดออกไซด์มาให้ดู ในการทำ white gelatin หรือเจลาตินขาวเพื่อผสมสี บางคนต้องการให้เห็นสีชัดเจนก็จะใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์ลงไปด้วย ไทเทเนียมไดออกไซด์อันนี้มันจะเป็นน้ำสีขาวๆข้นๆ พอเราใส่ไปในเจลาตินขาวและผสมสี มันจะทำให้มีความทึบมองเห็นสีชัดเจน อย่างที่เรามีก็คือเราใช้อันนี้ white white icing ใครทำเค้กคงจะรู้จักดี white white icing นี้ก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์ชนิดหนึ่ง หากใครใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์ แล้วเวลาเจลาตินสีแข็งตัวต้องการจะอุ่นอย่าเข้าไมโครเวฟนะ เพราะว่าไทเทเนียมไดออกไซด์จะทำให้ spark ไฟฟ้า เพราะไทเทเนียมไดออกไซด์เมื่อเอาเข้าไปในไมโครเวฟแล้ว มันจะทำให้เกิดประกายไฟ เพราะฉะนั้นหากใครใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์ผสมเจลาตินขาว ก็อย่านำเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟให้อุ่นในหม้อ